สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้ พ้อกันที่บ้านเฮฮาพารวยคือเก่าครับ มาตามแนวทางเพื่อนบ้านตำลาวครับ สำหรับ มื้อวันจันทร์ กาหลุดนะครับ มื้อนี้ก็ตามต่อ ขอโอกาส พี่น้อง FC แก้ตัวอีกนะครับ เอา ก็เข้ามา10กว่างวดนะครับ มาหลุดหนึ่งงวดครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด จังใดก็ขอโอกาสพี่น้อง FC ครั้งหนึงนะครับ ไปมื้อนี้ไปฟังนำกันว่า เฮฮาพารวยเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC นะครับ ตามพศมาเลยครับ
FC เด้อ
บ่ อ่ะ
เบิ่งไลฟ์สด
เหลี่ยมมองกระดาษดิเอากระดาษใส่
อืม
มันหนาว
เดี๋ยวบังให้ เอา
มา
พร้อม
ร้อยห้า ความหวัง FC
อ่ะ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาตามนัดตามสัญญาแล้วละ มื้อนี้7 มกราคม 69 ยามเช้า9 นาฬิกาฤกษ์ดียามดี ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากวันจันทร์ที่ผ่านมานั้นเฮาบ่ ข้ามโขงบ่ถึงฝั่ง นะครับ ก็มีเขามีหลุดเนาะเป็นของธรรมดานะครับ เพราะว่าเฮาเดินทางมาอย่างยาวนานนะครับ 11 12 มื้อนะครับมื้อก็ถือว่าสมหวังมากนะครับ ก็มาผิดมาพลาดอยู่สองครั้งนะครับ จากนั้นจาก วันจันทร์นับขึ้นไปหันนะครับ มื้อนี้เฮาก็มา ตั้งโตเริ่มต้นใหม่ซะ
นับหนึ่งใหม่บอกพ่อยห้า
นับหนึ่งใหม่ซะ
บอก FC ว่าจังไดก็
นับหนึ่งใหม่ซะ
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่เพราะว่านั่นเฮาผ่านมาแล้ว
เริ่มต้น
อืม
เริ่มต้นใหม่
นะครับ เริ่มต้น
พอมันหลุดปุ๊บเราสิเริ่มนับหนึ่งใหม่
เริ่มนับหนึ่ง
เปลี่ยนพ่อสอใหม่พร้อม
นะครับ ครับ ก็เลยอยากฝากเตือนพี่น้องนะครับ โทรมาหลายว่าอยากแก้มือแก้มือคำว่าแก้มือก็อยากให้ได้อยู่ล่ะ แต่ว่ามัน
อยู่ที่ดวง
ก็มีความเสี่ยงอยู่คือกันนะครับ เพราะว่าพอให้ห้านี่ก็เคยเฮ็ดมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะเพราะว่า เข้าสามเทียหลุดสามเทียก็มี เข้าสามแล้วก็มาหลุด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  เข้าหาแล้วก็มาหลุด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 
อืม
นะครับ
ย่านมันเป็นแบบนั้น
ย่านมันเป็นแบบนั้นนะครับ
คันเขางวดนี้ รุดหนึ่งเขาหนึ่งจังสี่ก็พอวัดเวียงอยู่ดีเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากเตือนให้ระมัดระวังนะครับ ในการลงทุนเนาะนะครับพอยห้าก็บ่ว่าสิแม่นเสมอไปห้าแม่นมันก็คือจังมัน โอ้สุดยอดนะครับหาบ่แม่นบ่มีจักตัวจะเฮียนนี่ นะครับเมื่อที่ผ่านมานั่นยังมีหามาติดอยู่ดิ แต่มัน825เนี่ยเฮาก็สิได้เฮตั้งแล้วเนาะมันเป็น845นั่นครับคือมื้อวันจันทร์นะครับ พลาดไป2แต้มพุ่นน่ะขึ้นจาก2ไปเป็น4นะครับมื้อนี้ก็ขอภาวนาให้ พี่น้อง FC มีโชค มีลาภนะครับ ให้ได้คืนนะครับที่เสียไปนะครับ แต่ว่าเฮาก็ ตั้งความหวังไว้กันแม่นอยู่ดอกความหวังอย่าตั้งไว้หลายนะครับ มันอาจจะผิดหวังนะครับ ตั้งไว้หลายผิดหวังหลายนะครับ แต่ว่าก็ สิบอกกับพี่น้อง FC ว่า พอยห้าอย่าถอยเด้อบ่ถอยดอกพี่น้องเพราะว่าพอยห้าก็เป็นเจ้าของช่อง เฮ็ดมาโดนเฮ็ดมานาน ถึงสิเข้าหรือสิหลุด ก็สิลงให้ซุมื้อนั่นล่ะส่งลงให้ทุกครั้งนะครับ ลงให้ทุกครั้ง เป็นเจ้าของช่องอยู่แล้วก็เลยสิหามาลงพี่น้องนะครับ
เป็นครีเอเตอร์
เป็นครีเอเตอร์อยู่แล้วมาหลายปีแล้วพี่น้อง นะครับ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้
ฝันบ่
ก็มีฝันนิดๆฝันแต่คืนต่องวดพุ่นล่ะ
ฝันนิดๆแวบๆบ่
แวบๆฝันว่าได้ไปสิไปผู้ใหญ่บ้านเพิ่น อยากสาป่า อยากสาป่า ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านนี่ละ หมู่ของพลอยห้าอยู่นี่ นะครับฝันย่ามใดคันฝันเห็นเพิ่นย่ามใดนี่มันสิออก มันสิออก
ออกอันใดออกว่าเลขที่เพิ่นบ่รึอายุเพิ่น
ออก อยู่ในหมู่นี่ละในหมู่บ้านนี่ละ
โอ้
ฝันว่าเพิ่นอยากสาป่า อยากสาป่าก็เพิ่นไปนำกัน3คนกับพลอยห้านี่ มีเล่า มีผู้สิลงอบต.ใหม่ แล้วก็มีพลอยห้า อยากไปสาป่าพลอยห้าไปจักลงไปยังบัดนี้ลงไปน้ำก็ยังยกอีหยังยกขึ้นมาคล้ายๆเป็นตัวงูเป็นพญานาคนี่แหละ ยกขึ้นจังซี่ยกขาบอกจากห้วย ผู้ใหญ่บ้านว่าเฮ็ดจังได๋สิมี งบประมาณมาสูบน้ำว่าซั่นเอาก็เอาน้ำอบต.ผู้เขาหาเสียงเด้ว่าซั่น ผู้อบต.ก็ง่วขึ้นมายิ้ม ก็ฝันได้ซ้ำนั่น แต่ว่าคันฝันเห็นเพิ่นยามใดนี่มันสิออก
ออกทุกเที่ยแม่นบ่
ทุกเที่ย
อืม
เที่ยนี้ก็มาฝันอีกแล้วนะครับ
โตใดเนาะออกทุกเที่ย
ออกทุกเที่ยเดี๋ยว
อืม
ก็เลยมา คาดว่าสิมี ตัวนี้ล่ะนะครับก็เลยเอาตัววิ่งตัวรูดก่อนพี่น้องจด
วิ่งรูด
วิ่ง 1วิ่ง4วิ่งรูด1กับ4
มีตัวเด่นตัวหนักบ่นี่หนึ่งกับสี่
รูดไปหนึ่งกับสี่
1กับ4บาทนี้3ตัว สิมี5 4 1 6 3 1 9 2 1 2ตัวก็มี2 1 3 1 4 1 4 2 4 3 4 6กัน49กัน
นี่
มิดดิเนี่ยยาลัดดิ
49 พี่น้อง
แม่นบ่ตัดดิน
พี่น้องผู้ใหญ่บ้านนั่นน่ะ เพิ่นอยู่หมู่ที่ 13
น้อย อืม
อยู่หมู่ที่13แต่ว่าบ่ออก13จักเที่ย
อืม
ออกแต่31
ออกแต่31
เปิดประตูไฟตาย
เปิดแล้ว
ออกแต่31บาทนี้มันก็พอยห้าก็เลยมักจังซี่นะครับมักติดหนึ่ง
อืม
มันก็เลยมีเลขตามอีกคือ21วันจันทร์ ตามอีกคือ41เพราะว่าเคยมากก็เลยเป็น21 31 41นี่นะครับ แต่ว่าสิบ่เน้นให้แต่ว่าฟังเอาดีๆ21 31 41ตัวร่องก็คือ42 43 46กัน49 7คู่ ว่าสิบ่ให้ฮอด7ก็เป็นห่วง49 นะครับเอาพร้อมสิเบิ่งตัวเลขไป
อืม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ครับยกได้เลย
ได้จักนาทีแล้ว
โอเคแล้วครับ
โอเคพร้อม
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
สิบ่แต้มให้เด้อพี่น้อง
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเอาขึ้นฮอดข้อน่ะ
เอาขึ้นอีกจักหน้อยเออ
สิบ่แต้มให้
แอนแอนออกไป
อืม
บ่แต้มให้นะครับ
บ่เน้นเน้นครับบ่ครับ
บ่เน้นบ่แต้มเพราะว่าให้
บ่เน้น บ่เน้นบ่
เสมอ
FC เพิ่นเล่นเสมอแต่ว่า
แต้ม
ตัวพ่อยห้ามักเท่านี้ล่ะ
ตัวสี่นะครับเนาะ
คันบ่มี1กับ4เฮาก็บ่ได้เงินเท่านั้นล่ะ มื้อนี้ นะครับ แต่ว่าคันผู้มีทุนก็อย่าลืมตัดแน่นี่5 4 6 3 9 2 54 54 63 92
ตัดตัวหนาแน่ติ
ตัดตัวหน้านำแน่นี่
สำหรับผู้มีทุน
คันปล่อยห้าสิตัดให้มันสิบ่แม่น7ดิ8 9 10พู้น
มื้อนี้มีตัวกันนำ
หลาย
มันสิครอบคลุมกันอยู่นี่ทั้งหมดพี่น้อง
เล่นเสมอแมันบ่พอมื้อนี้
เล่นเสมอโลด แต่ว่าตัวขึ้นมักพอยห้ากับตัวนี้
31
แม่น